สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของฉันอีกมื้อหนึ่งค่ะ วันลาพักผ่อน ยามมื้อแลงก็เลยจะแวะมากินข้าวแลงกับพ่อแม่ค่ะ เจอหน้าแม่ครั้งแรก แม่บอกว่าจั่งใดรู้บ่ค่ะ นางนางถ้วยคือเก่า แค่นี้ฉันก็รู้แล้วค่ะว่าแม่จะส่งซิกหยัง อย่างแรกคือไปล้างถ้วยล้างชามให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ซั่วสิล้างถ้วยล้างชามเสร็จก็ประมาณหกโมงกว่าๆค่ะพี่น้อง ขณะที่ล้างถ้วยฉันก็นึ่งข้าวไว้ค่ะ พอล้างถ้วยเสร็จก็ได้ส่ายข้าวพอดีค่ะ เมนูของเรามื้อนี้ก็จะเป็นต้มเนื้อเปื่อยค่ะ แล้วก็ก้อยส้ม ช่วงนี้บ้านเราก็มีบุญผะเหวดเนาะค่ะ ในหมู่บ้านเพิ่นก็เอาเนื้อมาขาย แม่ก็ซื้อนำเพิ่นในราคาห้าร้อยบาทค่ะ นอกจากจะได้เนื้อเครื่องใน เราก็ยังได้เนื้อติดกระดูกนำค่ะ ฉันก็เลยนำเนื้อติดกระดูกนั้นมาทำเป็นเมนูต้มเนื้อเปื่อยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดเมนูก้อยส้มเนาะค่ะ เราก็นำเนื้อมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ฟักให้ละเอียดพอประมาณ ฟักเนื้อเตรียมลาบเสร็จแล้ว ฉันก็จะไปเก็บหอมเก็บผักมากินกับลาบค่ะ จะบอกว่าต้นหอมนี่งามงามค่ะพี่น้อง ใบบักใหญ่ หอมแบบนี้มันพันธุ์ใดบุนี่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าฉันเคยเห็นแต่ใบน้อยๆ ส่วนใบที่มันเป็นดอกนี่เราก็สามารถนำไปผัดได้เนาะค่ะ ภายในสวนก็จะมีผักหลากหลายค่ะ เก็บต้นหอมเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งก็เป็นพันธุ์ผักบุ้งจีนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ผักต่างๆนี่เราปลูกแบบปลอดสารค่ะ เน้นปุ๋ยคอกเป็นหลัก ผักบุ้งก็จะออกมาในลักษณะนี้ล่ะค่ะ แต่กินแล้วเราสามารถมั่นใจปลอดภัยได้ว่าบ่มีสารเคมีตกค้างแน่นอนค่ะพี่น้อง ต่อไปฉันก็ว่าจะไปเก็บถั่วฝักยาวค่ะ ก็เลยเหลือบไปเห็นมะเขือเทศค่ะพี่น้อง อุ้ย สุกเต็มต้นเลยค่ะ เอาไปใส่ตำบักหุ่ง เอาไปเฮ็ดแจ่วคือสิแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง ยำกินเล่นๆจั่งซี้ก็แซ่บคือกันค่ะ ฉันนี่คนหนึ่งมักกินมะเขือเทศเล่น ตอนแรกก็บ่ค่อยมักปานใดดอกค่ะพี่น้อง แต่พอได้ยินสรรพคุณประโยชน์ของมะเขือเทศเฮ็ดให้ผิวพรรณสวยงามเนาะค่ะ ฉันก็กินเลยค่ะ หันมาเบิ่งข้างถั่วฝักยาวของเราเนาะค่ะ วิธีเก็บบักถั่วก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เราจะหมุนหมุนหมุนตรงโคนมันเนาะค่ะ พ่อกับแม่ก็แนะนำวิธีการเก็บถั่วแบบนี้ล่ะค่ะ เป็นหยังคือต้องเก็บถั่วแบบนี้ติค่ะ ป้องกันบ่ให้ดอกที่อยู่ใกล้เคียงมันหล่นค่ะ และก็ป้องกันบ่ให้เครือมันบอบช้ำไปหลายกว่านี้ค่ะ เพราะเครือถั่วฝักยาวมันก็จะต้องออกดอกออกผลต่อไปค่ะ เราก็ต้องดูแลระมัดระวัง ได้ถั่วประมาณสิบกว่าหน่วยนี่ล่ะค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆยาวๆค่ะพี่น้อง จะบอกว่ารสชาติของถั่วนี่หวานกรอบคักค่ะ ขณะกำลังที่เก็บถั่วไปเนาะค่ะ ฉันก็ได้ยินอิหยังคอกแคกคอกแคก นั่นก็คือเจ้าชาบู หมาที่พ่อกับแม่เลี้ยงไว้อยู่บ้านนั่นเองค่ะ ตอนแรกฉันก็ตกใจเด้ค่ะ นึกว่าแม่นอิหยัง เก็บผักนางตางหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำผักไปล้าง เพื่อเตรียมกินกับ แล้วก็อันใดที่เป็นต้นหอมเราก็ซอยใส่ลาบเนาะค่ะ ลืมไปว่าขาดอันนึงที่สำคัญ การเฮ็ดก้อยส้มเราก็ต้องใส่บักนาวเนาะค่ะ บักนาวนี่จะอยู่โซนหลังบ้านค่ะ ส่วนผักนี่จะอยู่โซนข้างบ้าน เตรียมเครื่องเคียงเครื่องเทศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะให้แม่โชว์ฝีมือลาบคือเก่าค่ะ แม่ก็เสร็จจากภารกิจขายของอยู่ร้าน กลับมาพอดีเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็จะคั่นเนื้อใส่กับบักนาวก่อน ใส่มะนาวประมาณสามลูก เนื้อของเฮานี่ก็ประมาณห้าขีดค่ะ คลุกเคล้าเนื้อกับบักนาวให้เข้ากันใช้เวลาประมาณสิบนาที หลังจากนั้นเฮาก็จะมาบีบน้ำออก แล้วก็มาปรุงรสค่ะ ผงนัวหนึ่งช้อนชา น้ำปลา น้ำปลาร้าอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คั้นส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ตามด้วยพริกป่นและข้าวคั่วอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คั้นขยำขยำต่อให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ฉันก็ถามแม่อยู่เด้ค่ะ เป็นหยังเฮาคือบ่ใช้ช้อนใช้ทัพพีในการคนเนื้อ แม่บอกว่าการเฮ็ดวิธีนี้นี่จะเฮ็ดให้เนื้อเข้าพริกเข้าเกลือ รสชาติจะแซ่บต่างกันหลายคักค่ะ ชิมเบิ่งได้ที่ตามด้วยต้นหอมต่างๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง หันมาเบิ่งต้มเนื้อเปื่อยเฮาสุกแล้วเฮาก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ เมนูของเฮามื้อนี้ก็จะมีก้อยส้มเนื้อวัว ต้มเปื่อยเนื้อวัวติดกระดูก และก็ผักสดที่แม่ปลูกไว้หลังบ้านอีกหนึ่งพะถาดค่ะ มื้อนี้พ่อกับแม่บอกว่าอุ้ยเจริญอาหารอีกแล้วน้อ ข้าวก็สิเบิดติ๊บอีกแล้ว โดยเฉพาะคาบใดที่กินกับผักเนาะค่ะ มีเมนูผักเป็นหลักนี่ พ่อกับแม่บอกว่าถูกใจคักค่ะ กินข้าวแซ่บคัก แม่ก็ประเดิมก่อนเลยค่ะ ส่วนพ่อบอกว่าขอเบิ่งมวยจักสิบนาทีก่อนเดี๋ยวตามมา การดำเนินชีวิตฉันก็จะเป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดงานประจำ ยามว่างๆก็ต้องมาดูแลพ่อกับแม่ครอบครัวค่ะ